สวรรค์ชั้นที่สอง ตาวติงสาภูมิ ห่างไกลจากโลกสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาภูมินี้ขึ้นไปเบื้องบนประมาณ สี่หมื่นสองพัน โยชน์ ปรากฏว่าเป็นแดนสุขาวดีโลกสวรรค์ชั้นที่สอง ตั้งอยู่บนยอดแห่งสิเนนุราชบรรพต ซึ่งมีลักษณะกลม วัดโดยความกว้างแล้ว มีความกว้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ โลกสวรรค์ชั้นนี้มีนามว่า ตาวติงสาภูมิ เรียกง่ายๆก็คือดาวดึงส์ ภูมิอันเป็นที่อยู่แห่งทวยเทพซึ่งมีเทพเจ้าถึง สามสิบสาม พระองค์ทรงเป็นอธิบดี สวรรค์ชั้นฟ้าแดนสุขาวดีอันมีนามว่าตาวติงสาภูมิ หรือที่เรียกให้ฟังกันอย่างง่ายๆในหมู่ชาวเรามนุษย์ว่าสวรรค์ชั้นไตรตรึงหรือดาวดึงส์นั่นเอง สวรรค์ชั้นนี้